Run into my life, sunshine down my shoulder. The first time I touch your hand, it seems destiny calling, breaking to my heart,
ครับ
so hard to
มาพ้อกันคือเก่านะครับ
forget your face.
สร้าง มรดกไว้ให้ลูกหลาน
Kiss you, hold you in my arms,
มรดก
never feel so good.
ยามมันใหญ่ก็จั่งพากัน
Love you, miss you, whole world I be. Kiss you, hold you in my arms, never feel so good.
ป่า มรดก
Love you, miss you, whole world
ป่า ครับปลูกป่านะครับ ปลูกป่า
happy.
ต่างๆหลายชนิด ครับ เมื่อวานก็ปลูกไปหลายแล้วนะครับ มื้อนี้ก็มาปลูกต่อ เมื่อวานปลูกต้นมะฮอกกานีกับปลูกต้นสัก วันนี้เราก็สิมาลงต้นตะเคียนทองนะครับ เริ่มจากข้างหน้าครับ ข้างหน้าใกล้เสาไฟนะครับ ก็เป็นไม้สัก งากิ่งก้านกับสิบ่หลายปานหมู่นะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่มีโฉนดนะครับ แต่เฮาสิมาเฮ็ดป่า เพื่อให้เป็นมรดกของลูกหลานมื้อหน้านะครับ ตอนนี้มีกำลังก็สิสร้างไว้ให้เขา ตายไปแล้วก็แล้วแต่เขาสิเอาไปเฮ็ดหยังนะครับ เนื้อที่ตรงนี้ก็ประมาณ 3-4 ไร่นะครับ ก็ปลูกพืชผลต่างๆ แล้วก็ปลูกป่านำนะครับ เพื่อจะได้เป็นมรดกของเขาในมื้อหน้า พันธุ์ไม้ของเราก็ปลูกแบบรวมๆนะครับ ปลูกป่า เพื่อสิได้เก็บเห็ดกินก็แม่นยางนานะครับ ส่วนไม้หมู่นี้ก็เป็นไม้เศรษฐกิจที่อนาคตมื้อข้างหน้าก็สิแพงนะครับ เพราะว่าป่ามันเริ่มเบิดแล้ว ก็ขอบคุณทางศูนย์เพาะพันธุ์พืชจังหวัดมหาสารคามนะครับ อยู่ที่บึงกุยนะครับ เพิ่นก็มีโครงการให้ปลูกป่าในจังหวัดมหาสารคาม ก็พอดีก็ได้ข่าว เฮาก็ไปขอพันธุ์กล้าไม้มาปลูกนะครับ ครึ่งทางละ มันต้องเสร็จ ฝั่งทางนี้ปลูกเป็นยางนาครับ ปลูกปีที่แล้วก็ตายหลาย เครื่องตัดหญ้าตัดขาดนำละ พื้นที่ตรงนี้ก็สิปลูกป่าไว้ สร้างมรดกไว้ให้ลูกให้หลาน พากันใหญ่มา พ่อแม่ตายปะก็สิได้มีมรดก ครับ มื้อนี้ก็เบิ่งความสวยงามของป่าไม้นะครับ มันสิมีความสุข มีความร่มรื่นนะครับ ป่าเฮาก็สิได้เจริญเติบโตแบบนี้นะครับ ครับ อันนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์กันครับผม สวัสดีครับ